นายอำเภอบ้านค่ายเปิดปฏิบัติการฟ้าสางปูพรมค้นหมู่บ้านทั้งอำเภอหาผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดจับหนุ่ม2รายที่ค้ายาบ้าพร้อมกับของกลางยาบ้า 50 เม็ดและผู้เสพ 62 ราย เมื่อเวลา 5:30 น.ของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่หน้าสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนายวิจิตร ภาพลงามนายอำเภอบ้านค่ายได้เป็นประธานปล่อยแถวปฏิบัติการฟ้าสางกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ค่ะโดยมีฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลบ้านค่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายและสถานีตำรวจภูธรหนองกรับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปฏิบัติการดังกล่าวซึ่งทางเจ้าหน้าที่แบ่งกำลังออกเป็น 14 ชุดกระจายกำลังตรวจค้นทั้ง 7 ตำบลของอำเภอโดยผลการปฏิบัติจับกุมผู้ต้องหา 2 รายได้แก่นายทิวาอายุ 39 ปีพร้อมกับของกลางยาบ้า 44 เม็ดและอุปกรณ์การเสพซุกซ่อนในห้องนอนกลางสวนผลไม้โดยเจ้าตัวรับสารภาพนะคะว่ารับยามาจากเอเย่นเพื่อเสพและจำหน่ายทั้งนี้นายทิวาเคยถูกจับกุมคดียาเสพติด 500 เม็ดมาก่อนและพ้นโทษมาแล้วหลายปีอีกรายคือนายสิริชัยอายุ 35 ปีค่ะถูกจับพร้อมยาบ้า 6 เม็ดซุกซ่อนข้างฝาบ้านเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทั้ง2รายฐานมียาเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้าในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและเพื่อจำหน่ายก่อนที่จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนอกจากนี้ปฏิบัติการครั้งนี้ยังสามารถตรวจพบผู้เสพยาเสพติด 62 ราย โดยเจ้าหน้าที่ได้คัดกรองตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะและเตรียมนำเข้าสู่กระบวนการบำบัด 14 วัน พร้อมหาอาชีพให้ทำเพื่อลดปัญหาการกลับไปเสพซ้ำในขณะเดียวกันทางตำรวจยังเดินหน้าขยายผลหาตัวผู้ค้ายาเสพติดเพิ่มเติมซึ่งนายวิจิตร ภาพลงามเปิดเผยนะคะว่าปฏิบัติการฟ้าสางเป็นความร่วมมือของทุกหน่วยงานค่ะที่เกี่ยวข้องเพื่อกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดจากรากฐานโดยให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดและฟื้นฟูรวมไปถึงการขยายผลสืบสวนหาผู้ค้าที่อยู่เบื้องหลังทั้งนี้ก็จะมีการปฏิบัติการตรวจค้นแบบนี้ทุก 14 วันและเฝ้าติดตามพฤติกรรมของผู้เสพที่ผ่านการบำบัดเพื่อเป็นการป้องกันหวนกลับไปเสพยาเสพติดอีกซึ่งการเดินหน้ากวาดล้างครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการเข้มข้นนะคะที่มุ่งหวังให้บ้านค่ายเป็นพื้นที่ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริงค่ะ
ซึ่งในวันนี้เราเรียกว่าปฏิบัติการฟ้าสางของอำเภอบ้านค่าย นะครับโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรามีการปูพรมลงทั่วอำเภอนะครับโดยการจัดชุดปฏิบัติการทั้งหมด 14 ชุดปฏิบัติการนะตำบลละ 2 ชุดนะครับ ซึ่งประกอบกำลังแต่ละชุดก็ประกอบกำลังไปเลยปลัดอำเภอสมาชิกอส.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรและก็ทางตำรวจนะครับ ท้องถิ่นด้วยนะครับที่ลงไปแต่ละชุด ซึ่ง ในการลงไปเนี่ยเราให้ทางท่านกำนันผู้ใหญ่ได้มีเป้าหมายอยู่แล้ว นะครับว่าเราลงไปจุดไหนบ้างเพื่อจะนำตัวผู้เสพผู้ติดนะฮะเข้ามารับการบำบัด ในจำนวนเนี่ยทั้ง 14 วันนะฮะ ซึ่งทางโรงพยาบาลสามารถที่จะรองรับได้ ในส่วนเบื้องต้นเนี่ยที่ โรงพยาบาลบ้านค่ายได้รองรับได้ประมาณทั้ง30 เตียงถ้ามากกว่านั้นเราก็จะจัดเพิ่ม หรือว่าประสานอำเภอข้างเคียงนะในการที่จะส่งเข้ารับการบำบัด ให้มีการแอดมิทที่เป็นมินิธัญลักษณ์นะฮะ